รันเวย์ที่ร้าวที่สนามบินภูเก็ต
อ่าใช่ใช่ใช่อยากรู้ค่ะ
ผมก็งงเป็นชิคเก้นตาแตกเพราะว่าก็ไม่ได้ยินข่าว อะไรใช่ไหมครับแต่ว่าพอหลังจากที่สืบสวนและสอบสวนแล้วจนหมายถึงว่า <laughs> คือใช้คำพูดมันดูใหญ่โตไปใช่ไหมจริงก็คือโทรไปถามคนนู้นคนนี้ที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่ค่อยได้รับข้อมูลสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมแค่แปลกใจนิดนึงก็คือว่าคุณต้าถามในรายการตอนเช้า แต่ว่าสนามบินเขาปิดซ่อมเนี่ยตอนสายๆ ก็เลยสงสัยว่าคุณต้าได้ข่าวมาจากไหนครับมาได้ข่าวมาก่อนทุกผู้ทุกคนเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ต้าคือต้าอยู่ในกลุ่มพวกนักบินพวกการบินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เห็นเขาแชร์ข้อมูลกันค่ะ
อ๋อโอเคโอเคถ้างั้นก็ผมก็เดาๆไว้ว่าประมาณนั้นโอเคก็เอาเป็นอันว่า
อ่า อืม
อธิบายกว้างๆก็คือ โดยปกติเนี่ยครับการซ่อมบำรุงทางขับทางวิ่งเนี่ยนะครับแท็กซี่เวย์รันเวย์ของสนามบินโดยปกติมาตรฐานคุณตาก็จะมีการซ่อมประมาณ2แบบพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการซ่อมที่เป็นไปตามระยะเวลานะครับกับการซ่อมฉุกเฉิน คราวนี้เท่าที่เข้าใจแล้วก็พยายามถามทุกคนที่เพราะว่าทางทท.ก็ไม่ได้ออกข่าวเลยเรื่องนี้ แล้วก็ที่มีปัญหานั้นเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาที่ถกเถียงกันระหว่างคำว่า crack นะฮะที่มันแปลว่ารอยร้าว กับคำว่า pothole ที่มันแปลว่าหลุม ใช่ไหมฮะคือ ผู้ที่ผมสอบถามก็ให้การไม่ตรงกันบ้างก็ว่าเป็นหลุมบ้างก็ว่าเป็นรอยร้าว แต่อย่างไรก็ดีในสนามบินภูเก็ตเขาก็ได้ตัดสินใจนะฮะปิดไอ้ขั้นตอนในการปิดเนี่ยมันก็กระทบเครื่องบินที่มีขนาดลำตัวที่ใหญ่ที่มันอาจจะขึ้นแล้วลงไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ของรันเวย์ทางขึ้นลงไม่พอก็ต้องมีการโฮ นะฮะแล้วก็มีการส่งไป ลงจอดที่สนามบินใกล้เคียงเช่นสนามบินกระบี่เป็นต้นก็อาจจะสร้างความ เรียกว่าเดือดร้อนให้กับผู้โดยสารไปบ้างพอสมควรในช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงบ่ายวันนั้นครับคุณตาครับแต่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากคุณหนึ่งที่ไปหาข้อมูลค่ะคุณแจ๊ค
พี่จ้าครับ ขอเติมที่พี่หนึ่งนิดนึงครับ
ค่ะ
จากการสอบสวนครับผม การแตกเนี่ยเป็นจุด touchdown ที่หัวรันเวย์27นะฮะหัวรันเวย์27แล้วก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่พี่หนึ่งว่าช่วงนั้นเนี่ยปกติภูเก็ตเนี่ยเป็นสนามบินที่มีเครื่องบินลงเยอะที่สุดขึ้นลงเยอะสุด แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมี flight มาจากต่างประเทศเยอะเช่นจากยุโรปอะไรพวกนี้ครับพี่ตาครับทำให้เกิดปัญหาช่วงนั้นพอสมควรครับพี่ตา